กำลังเป็นประเด็นใหญ่ค่ะ ประเด็นร้อนเลยสำหรับกรณีของ ดิไอคอนกรุ๊ป ค่ะ บริษัทขายสินค้าออนไลน์ชื่อดังค่ะ ที่โผล่ชื่อดาราดังตัวท็อปแถวหน้าของวงการเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกันเป็นจำนวนมาก และหนึ่งในนั้นก็ต้องบอกว่ามีชื่อของพระเอกหนุ่มค่ะ อย่างคุณบอยปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์ที่หลายๆคนเนี่ยก็สงสัยว่าเขาเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ได้อย่างไร ซึ่งหลายๆคนก็ต้องบอกว่าจี้ค่ะ ให้คุณบอยเนี่ยรีบออกมาตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าตนเองมีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัทนี้อย่างไรค่ะ โดยล่าสุดค่ะทางด้านคุณบอยปกรณ์เนี่ยได้เปิดเผยกับทีมข่าวบันเทิงช่อง 3 หลังปรากฏภาพตัวเองค่ะเป็นพรีเซนเตอร์ของ The Icon Group โดยคุณบอยปกรณ์ยืนยันว่าตนเองค่ะเป็นแค่พรีเซนเตอร์ของ The iCon Group เท่านั้นไม่ได้มีตำแหน่งบริหารและไม่ได้ถูกเรียกว่าบอสแต่อย่างไรและไม่เคยได้รับส่วนแบ่งจากยอดขายด้วย ซึ่งตนเองเนี่ยมีเอกสารสัญญาที่ระบุไว้อย่างชัดเจน หากเจ้าหน้าที่อยากเรียกให้ไปข้อมูลเขาก็บอกว่าเขายินดีให้ความร่วมมือกับทางตำรวจค่ะและสำหรับ The iCon Group ค่ะ เมื่อวันที่ 9 ตุลาคมค่ะ ทางด้านพลตำรวจตรีอรรถสิทธิ์ สุดสงวน รองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ได้ยอมรับว่าธุรกิจดังกล่าวเนี่ยมีปัญหาจริง แต่ว่าจะเป็นปัญหาในรูปแบบไหนยังไม่สามารถบอกได้ในขณะนี้ ซึ่งเขาก็บอกว่าหากมีปัญหาผิดจริง อาจจะต้องดำเนินคดีกับประธานกรรมการ กรรมการและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคน ไม่ว่าจะเป็นประชาชนคนทั่วไป นักร้องนักแสดงหรือดาราก็คือโดนหมด หากพบว่ามีพยานหลักฐานว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยเข้าข่ายการกระทำความผิดค่ะ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์